สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่อง อานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล ครับทุกคน เวลานี้พาเพื่อนๆมาดู หาด พะยูนนะครับวันนี้ตอนค่ำๆครับผมก่อนที่จะเข้างานเนาะก็เลย พาเพื่อนๆมาแวะ ดูความสวยงามของ หาด พะยูนนะครับเนาะไปกันเลยครับผม หาดนิ่งมากครับวันนี้เนาะ หาดนิ่งมากนะครับ คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง สวยงามมากนะครับเพราะว่าคลื่นมันไม่แรงเนาะมันก็เลยสวย น้ำทะเลก็เลยสวยครับทุกคน นะครับ ก็มีคนมา เที่ยวเยอะแยะเลยครับผมเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เยอะแยะมากมายเลย เรือกำลังออกหาปลาของชาวประมงเนาะในพื้นที่เนี่ยครับผม กำลังออกหาปลา <laughs> สวยงามมากเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ ตอนค่ำๆครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล ครับผม ตอนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ทุกคน อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็พามาแวะดูความสวยงามก่อนที่จะไปทำงานนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานเหมือน เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมานะครับ เราจะมองเห็นความสวยงามของ ทะเลตอนที่ทะเลเงียบนะครับทุกคน ตอนที่ทะเลเงียบเนี่ยก็จะชาวประมงก็จะลอย ลอยลำเรือไว้อย่างนี้นะครับ ตอนเขาจะออกหาปลาเขาก็จะมีเรือเล็ก ลงไป นะครับลงไปหาเรือที่จอดไว้ แล้วก็ถึงจะออกไปเนาะ นี่คือวิถีชีวิตของ ชาวประมงนะครับ แถบชายเลเนาะไม่ว่าจะเป็นระยอง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เรือเขาจะจอดไว้ ห่างจากฝั่งนะครับเพราะว่าที่ฝั่งนี้มันตื้นเนาะ เรือจะเข้ามาไม่ได้ มันอาจจะ ไปถูกโขดหินถูกอะไรทำให้เรือรั่วได้นะครับผม มี ครอบครัวเขามานั่งเล่นกัน นี่ก็คือความสวยงามของทะเลตอน ค่ำๆนะครับ แถวหาด แถวหาดพะยูนนี่ก็จะมี ต้นหูกวางเนี่ยครับเพื่อนๆเป็นร่มเงาอย่างดีเลยเป็นร่มเงาอย่างดีเลย ที่จะให้ คนได้พัก ผ่อนหย่อนใจเนาะ ได้พักผ่อน หาที่หาทางลงก่อนดีกว่า เนาะ หาทางลงก่อนลงไปถ่ายคลิป สวยๆให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงาม โอ้เพื่อนๆมีมีแต่ทรายเลยเนาะมีแต่ทราย นะครับ นะครับก็จะมี คนลงมา ถ่ายวิดีโอ ลงมาตกเบ็ดนะครับ มีร้านอาหารด้วยนะครับทุกคนเนี่ยมีร้านอาหารด้วยนะครับเนี่ยเปิดแล้วนะครับร้านอาหารเปิดแล้วเขาจะเปิดช่วงค่ำครับผม เขาจะเปิดช่วงค่ำเนาะ ครับผม นี่คือความสวยงามของทะเลตอน ค่ำๆครับผม พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีนะครับผม